สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสวนพริกนะคะ เห็นไหม พริกก็น่าจะทันอยู่นะ หรือเปล่า แต่ว่าก็อาจจะแดงนิดหน่อยนะคะ ดอกสวยมากเลยปลูกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสวนผักข้างถนนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงบนเขาก็ตายแล้วนะ อันนี้ก็คือดูลูกดกเลย อันนี้เป็นพริกขี้หนูพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะคะ ที่เก็บเมล็ดมาแล้วหลายปีน่าจะเริ่มกลายพันธุ์แล้วนะการว่านี่นะคะ จะกลายพันธุ์แต่ว่ามันก็เผ็ดก็กินได้อะนะ กะว่าถ้ากลับไทยก็จะ อ่า หาเอาเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่าซื้อนั่นแหละมาลองมาปลูกนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กลับสักทีนะคะ วันนี้การก็จะมานี่แหละเอาไม้มาค้ำนะคะ ทำให้เขาแบบตั้งๆอ่ะไม่ได้กลับค่ะ อันนี้ก็คือทำไปแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราทำเอาเชือกผูกซะหน่อย อันนี้ต้องตัด ตัดเป็นสองส่วนแล้วกันนะคะ นี่ นี่ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ตัดออกแบบครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคดูแลพริกเสร็จสบายใจได้ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะมาตัดหญ้าข้าง ข้างๆออกนิดนึงนะคะ วันนี้แบบว่าค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวโพดกันเนาะ โอ้มุชิ มาเลยก่อนกลับก็จะเก็บข้าวโพดหักข้าวโพดไป ต้มซะหน่อยนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบฝั่งอยู่ ปลูกฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ สามฝัก เดี๋ยวเราไปเกะดูกันว่าโอเคไหม ตรงนี้แหละกำลังสะอาดสะอาด ตรงนี้ก็มีพริกอยู่หน่อยนึงนะคะเดี๋ยวเอาไม้มาปักเห็นไหมคะ มันล้ม นี่ค่ะ นี่สวยนะ โอ้โห อันนี้ก็สวย ดูฝักเต็มเลย ฝั่งนี้โอเคแต่ฝั่งนู้นฟันหลอ เอออันนี้ก็เล็กหน่อยนี่สามฝักนะ เดี๋ยวเราไปต้มกินเลยเดี๋ยวให้ลุงกินฝักเล็กลุงไม่ค่อยชอบ เรากินสองฝักใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเราก็มา เสร็จแล้วก็มาเก็บมะเขือกันค่ะเพื่อน ก็มะเขือนี้ มะเขือมีไม่เยอะนะปีนี้ คือ เพาะเกิดน้อยอะ่ะ แล้วก็ปลูกได้ประมาณ ไม่ถึงห้าสิบต้น ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้นนะคะ ลูกอ่อนๆนี้นะห้าสิบต้นนี่ค่ะ ตัดไปเลย ต้นนี้ก็ ตรงนี้ค่ะ นี่ โอเคโอเคเพื่อนคลิปนี้ก็กลับแล้วนะคะ พามาเข้าสวน ดูแลพริกแบบว่า ค้ำไม้แม่เขาล้มซะหน่อยคาดว่าเดือนหน้าก็น่าจะได้เก็บแล้วนะคะเดือนหน้าเนาะ ช้ามากเลยกันยานะเออแล้วก็อาจจะได้เก็บไม่มากก็เก็บไว้กินตัวเองก่อนเลยนะคะปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ขายนะเพื่อนดูดูก่อนนะ อาจจะเหลือนิดหน่อยอาจจะขายนิดนิดเดียวให้แบบว่า ลูกค้าที่ติดต่อมา คนแรกๆอะไรเนี่ยฮะแต่ก็ไม่แน่ใจนะ ดูก่อน เราก็ไม่รู้ว่าพายุมันจะมาอีกกี่ลูกนะคะ โอเคค่ะพริกที่ให้ดูเมื่อกี้ก็ที่สองแถวนะตรงข้างบนนู้นก็เหลืองๆเหมือนจะตายแล้วนะคะก็ไม่รอดค่ะปีนี้ก็ประมาณเนี่ยค่ะประมาณยี่สิบสามสิบต้นเนาะ อืม เนาะ โอเค ก็ปีนี้ก็เป็นการเรียนรู้กันไปว่า เพาะเองเนี่ยตั้งแต่เดือนการเพาะตั้งแต่เดือนสามนะเออเดือนสามเดือนสี่เพราะว่า เอ่อถึงเราจะเพาะก่อนหน้านั้นมันก็ไม่งอกเพราะว่าอากาศมันจะเย็นมากนะ มันก็จะงอกในช่วงเวลาของมันอากาศอุณหภูมิที่สิบห้าองศายี่สิบองศาขึ้นไปนะ เขาก็จะจะงอกนะอืมเพราะฉะนั้นถ้าเราเพาะก่อนหน้านั้นก็ไม่มีความหมายทันเพื่อนเออนั่นแหละอันนี้ปีนี้ก็ทดลองดูปีแรกเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะสุกทันหรือเปล่านะ เนาะ ก็ปีต่อๆไปกังก็คิดว่าเอ่อ ไม่ไม่ปลูกพริกขายแล้วนะคะเพราะว่า คือ มันปลูกยากนะคะปลูกยาก เนาะเพราะว่าการไม่ได้มี คือมันเป็นจังหวัดที่อากาศหนาวนะ เออมันปลูกยากแต่ถ้าปลูกกินนะโอเคนะก็คือปลูกสำหรับกินแต่คงไม่ปลูกเป็น ขายแบบเออเยอะๆอะไรเงี้ยนะเออก็คือเลิกความคิดแล้วนะคะ ก็ ปลูกแค่ กินนะคะแล้วก็อาจจะปลูกกะเพรา ปลูกกะเพรานี่ก็จะปลูกแค่กินเหมือนกันเพราะปลูกเยอะก็ ก็ขายไม่ได้นะคะขายไม่ได้เนาะก็ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนจะปลูกกินเองกันเยอะนะคะแล้วก็แจกแจกเพื่อนฝูงอ่าคนปลูกกินเองก็ปลูกพอปลูกเยอะก็ไปแจกเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเอออืมแต่ถ้าแต่ที่คนเขาขายได้เขาก็มีเขาก็อาจจะเป็นลูกค้าฐานสำรองลูกค้าเก่าแก่อะไรอย่างงี้แต่แต่ว่าการก็ แพ้การก็ยอมแพ้นะคะก็จะไม่ปลูกผัก กะเพราแล้วพริกกะเพรา ปลูกแค่ปลูกนะคะแต่ว่าปลูกแค่พอกินแต่ว่าเรื่องขายนี่ผักไทยกันก็คิดว่าเปลี่ยนใจเลยค่ะอืม แต่บวบนี่จะปลูกอยู่ แล้วไอ้สิ่งที่การพูดนี่มันคือปลูกยากทั้งนั้นเลยอย่างพริกเนี่ยปลูก ยากเนาะต้องเตรียมต้องอะไรต้องมาแยก ต้นเล็กๆอีกแล้วตอนเก็บก็ยากอีกค่ะเออ เนาะก็ยากอีกอะไรเงี้ย อ่า เวลาใช้เวลาเก็บเนี่ยอ่า ครึ่งชั่วโมงนะหนึ่งกิโลนะเออ นั่นแหละค่ะ ก็ อาจจะขายนิดหน่อยอะไรเงี้ยตามแอปพลิเคชันของญี่ปุ่นนะนะแต่คงไม่ขายเป็นแบบ คงเปลี่ยนความคิดแล้วอ่ะเออโอเคก็จะ แต่ปีมะเขือเนี่ยจะปลูกอยู่นะมะเขือเพราะว่ามะเขือนี่ก็ จะปลูกให้เยอะกว่านี้จะปลูกประมาณเป็นร้อยต้นร้อยสองร้อยต้นอะไรเงี้ยมะเขือก็จะปลูก นะเพราะว่าปลูกไม่ยากเท่าไหร่ ก็อืม เวลาเก็บก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเคปีหน้าก็จะปลูกผักไทยแค่พอกินนะคะกังก็จะเปลี่ยน ปลูกปลูกลองลองเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะอาจจะเป็นผักผักญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ โอเคเนาะไม่มีอะไร อ่า เรียกอะไร คือเรียนรู้กันไปนะว่าง่ายๆเรียนรู้กันไปโอเคคลิปนี้บ๊ายบายกลับไปทำอาหารกินข้าวกันนะคะ